สวัสดีครับ ผมออมจาโวแห่งโอแทฟฟอร์ด วันนี้มาพรีวิวเกมที่แมนยูเล่นในบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา ทุ่มครึ่งของวันเสาร์นี้
วันนี้มี guest ด้วยนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็น guest จาก แฟนบอลทีมแมนซิตี้นะครับ ชื่อกาย กายนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณออมวิเคราะห์ต่อเลยครับ วันนี้ผล ดูแล้วเกมจะเป็นยังไง มีผู้เล่นน่าสนใจใครบ้าง
เกมก็ อันนี้น่าจะเป็นแมนซิตี้ที่โหมเข้าใส่อย่างเดียวเลย และแมนยูก็ต้องตั้งรับเล่น อย่างรัดกุม และแมนยูก็ต้องเล่นในแผน 3-5-2 เหมือนเดิม แต่แมนซิตี้ก็มาใน 4-3-3
ตอนนี้เล่นที่บ้านของใครครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
สถานการณ์ที่วารานมีโอกาสเจ็บและไม่ได้ลงสูงเนี่ย จะส่งผลต่อ ระบบ 3-5-2 มากน้อยแค่ไหนครับ
ส่งผลมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเกมที่แมนยูเล่นในบ้านเจสเปอร์ถ้าเกิดว่าไม่ได้ราฟาเอลวาราน หลายๆลูกก็น่าจะโดนยิงไปแล้ว แถมเขายังเป็น organize ด้วย
แต่ตรงกลางสัปดาห์นี้เอริกไบยี่ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ
ใช่
จะทดแทนการเจ็บของวารานได้หรือไม่ครับ
ผมว่าน่าจะได้ เอริกไบยี่ เพราะเขาเล่นดี แล้วก็สามารถบล็อกดูวานซาปาต้าได้หลายครั้ง
คุณกายครับสำหรับแมนซิตี้เนี่ย ผู้เล่นที่ควรจับตามองนี่เป็นใครครับ
ไม่รู้ครับ
อ๋อ คุณกายบอกว่า โนรู้ โนรู้เล่นตำแหน่งไหนครับ คำถามคุณออมควรจับตามอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตำแหน่งไหนครับ ในวันนี้
ตรงกลางด้วย แล้วก็แดนน่า
เป็นใคร
กุนโดกัน แล้วก็เควินเดอะบอย ถ้าลงได้ถ้าฟิต
กองหน้าของแมนซิตี้เป็นใครนะครับวันนี้
กองหน้าของแมนซิตี้นี่ น่าจะเป็นฟิลโฟเดนเล่นเป็น false nine เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ขาดสไตรเกอร์ขนาดแท้ น่าจะเล่นเป็นระบบ false nine
สำหรับ ทางด้านฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ ในส่วนของเกมรุกเนี่ย3หรือ4ประสานในแกนหน้าเนี่ยจะเป็นใครมั่งครับในมุมมองที่คุณวิเคราะห์
ก็ในระบบ 3-5-2 ก็จะมีกลางรุกหนึ่งคนแล้วก็กองหน้าสองคน กองหน้าสองคนก็จะเป็นเสือเฒ่า ก็คือเอดิสันคาวานี่ กับคริสเตียโนโรนัลโด
คุณวิเคราะห์ว่าโอโซชาจะบุกเลยใช่ไหมครับนี่
เป็นกอง ไม่น่าจะบุกอะครับ น่าจะตั้งรับ
และการเอาคาวานี่มาเจอกับ โรนัลโดอยู่ด้วยกันเนี่ย จะเป็นการเสี่ยงเกินไปหรือไม่ครับในการที่จะทำเกมสู้
มันก็ได้อย่างเสียอย่าง การที่เอดิสันคาวานี่กับโรนัลโดลงคู่กันก็จะได้ความจบสกอร์ที่คมกริบแต่ว่าการ pressing ก็จะไม่สามารถสู้แบบแรชฟอร์ดกรีนวูดที่เป็นหนุ่มๆ เพราะว่าด้วยการที่เขาอายุมากแล้ว
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะ ผู้เล่นจะเป็นดังคาดหรือไม่นะครับ หรือว่า จะมีผลงานเป็นอย่างไรนะครับสำหรับทั้งสองทีมของเมืองแมนเชสเตอร์ ช่วยฟันธงลงสกอร์ให้หน่อยครับ ทั้งคุณออมและคุณกาย
วัน ฟันธงลงสกอร์ก็คือแมนยู1แมนซิตี้2แล้วคุณล่ะครับ
ฟัน
แข่งบ้านแมนยู
คุณกายฟันธงให้หน่อยครับ สกอร์เป็นเท่าไหร่ครับ
3-0
แมนยู3แมนซิตี้0โหกล้ามากครับสุดยอด
อ้าวเพราะว่าคุณเป็นแฟนบอลแมนซิตี้ไง
แล้วแสดงว่าคุณดูจากฟอร์มของแมนยูเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ คุณกาย
เดา
เดา <laughs> ส่วนคุณออมมันฟันธงว่า ขนาดเป็นแฟนแมนยูจะคิดว่าแมนยู1แมนซิตี้2ใช่ไหมครับ
0ครับ
0โอเคแมนยู1แมนซิตี้0โอเคครับ ได้ครับทางนั้นเดี๋ยวเรารอดูกัน คืนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พูดเสร็จครับ